สวัสดีพี่น้องมื้อนี้นะครับมาพบกับช่องทุ่งอีสานครับมื้อนี้สิพามาถักปลอกสี่และก็ปลอกห้าครับผม นี่ครับขั้นตอนแรกเราก็เตรียมเส้นหวายผมบ่มีหวายครับ ผมก็เลยเอาสายรัดคองมาตัดเป็นเส้นน้อยๆครับมาสานให้ทุกคนเบิ่งครับ นี่ครับสิสานปลอกสี่ก่อนเราก็พันให้มันได้สี่รอบด้วยครับความยาวของ หวายของเรานะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ เอาเส้นข้างขวามาสอดลงครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับผม ให้มันเหลือไว้ครับนี่ แล้วเราก็ เอาปลายของ เส้นข้างซ้ายครับ นี่ครับ เอามาสอดลงนี่ครับ นี่ครับสอดลงครับผม นี่ครับ ดึงลงเลยครับ รอบหนึ่งครับนี่ แล้วสอดลงอีกครับ สอดลงอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับสอดลงอีก มันบิดจักหน่อย นี่ครับ มันสิได้ลักษณะนี้ครับผม อันนี้เอาสายรัดของแทนหวายเด้อครับ มันบ่มีหวายครับ ถักปลอกสี่ก่อนครับ นี่ครับ เราก็งากออกครับนี่ ทางออกครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาเส้นนี้ครับ เส้นนี้ครับ สอดทางใต้ขึ้นเทิงด้วยครับ นี่ครับ สอดทางใต้ขึ้นเทิงครับ ดึงลอดมาเลยครับ นี่ครับได้แบบนี้แล้วนี่ครับ บัดนี้เราสิ สอดทางเทิงลงใต้ครับ เมื่อกี้ต่อสอดแต่ใต้ขึ้นเทิงแล้วครับ บัดนี้เราสิสอดเทิงลงใต้ครับ นี่ครับ สอดลงเอามาไว้ฝั่งทางขวาด้วยครับนี่ดึงมาฝั่งขวาครับ นี่ครับสิได้แบบนี้ นี่ บัดนี้เราก็ง้างออกครับ นี่ครับมันสิเป็นกากบาทตรงนี้ แล้วเราสิสอดแต่ใต้ขึ้นเทิงครับบัดนี้ นี่คือการสานปลอกสี่เด้อครับ ถักปลอกสี่ครับ นี่สิได้แบบนี้ครับ แล้วง้างออกครับ นี่ครับเป็นไขว้กากบาทนี่ครับ แล้วเราสิสอดเทิงลงใต้ครับบัดนี้ สอดทางเทิงลงใต้ครับ เอามาฝั่งขวานะครับ นี่ครับปลายมันนี่ จากนั้นนี่ครับเรามาจอดกันแล้วครับนี่ กับเส้นนี้ แล้วเราก็ ลอดใต้ขึ้นเทิงครับ มันสิขึ้นมา หม้องเดียวกันครับกับหม้องจอดมันนี่ครับ ดึงขึ้นครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ นี่ครับ นี่ได้แบบนี้แล้ว เอาเส้นนี้ครับนี่ เอาขวามาภาคนี้ครับ นี่ให้มันอยู่ฝั่งขวาครับ แล้วเราก็ ค่อยขี้ขี้ออกครับนี่ครับ นี่ครับ ขี้ออกครับ เราสิสานไขว้กันไปครับบาดนี้ คล้ายๆกับลายคัดนะครับ แต่มันเฉียงๆมาทางข้างครับนี่ครับ ความอันนึงครับ แล้วเรามาลอดอีกอันนึงทางข้างนะครับ นี่ครับ สิได้แบบนี้ครับ ความเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลอดเส้นหนึ่งทางข้างนะครับ จากนั้นครับนี่ครับ เราสิงะเส้นกลางๆนี่ครับออกมานี่ครับ สิได้แนวนี้ครับ นี่ครับ งะออกมาครับ แล้วเราก็ความเส้นหนึ่ง แล้วมาลอดเส้นหนึ่งแล้วมาความเส้นหนึ่งอีกครับ ลอดเส้นกลางครับ แล้วเรามาความเส้น ข้างขวาครับบัดนี้ นี่ครับ สิได้แบบนี้ครับผม ข้ามเส้นหนึ่งแล้วก็ลอดเส้นหนึ่งแล้วก็ข้ามอีกเส้นหนึ่งครับ จากนั้นเราก็จีกเส้นนี้มาครับบัดนี้ เส้นตัวไต่ๆนี่ครับ นี่ครับ ดึงออกมาเลยครับ นี่มันจะเป็นอันนี้ครับดึงออกมาเลย นี่ครับ บัดนี้เราสิสอดขวาไปซ้ายเด้อครับบัดนี้ เราลอดบัดนี้ครับตัวแรกนี่ ลอดทางใต้ครับ นี่ครับลอดทางใต้ แล้วก็ข้ามเส้นกลางครับบัดนี้เราก็มาลอดเส้นข้างซ้ายครับ ดึงก่อนครับ มันพลิก นี่ครับเฮ็ดช้าๆที่สุดแล้วเด้อครับนี่ นี่มันสิได้ลักษณะนี้ครับ ลอดเส้นหนึ่งข้ามเส้นหนึ่งแล้วมาลอดเส้นหนึ่งครับตัวนี้ บัดนี้เราก็เอาเส้นกลางคือเก่าครับ เอาขี้ออกมาอีกครับ นี่ครับ จากซ้ายไปขวาครับบัดนี้ จากซ้ายไปขวานี่ เราสิความ เส้นข้างซ้าย ลอดเส้นกลางครับ แล้วมาความเส้นข้างขวาอีกครับ นี่ครับ ข้ามเส้นหนึ่งครับ ลอดเส้นหนึ่งแล้วมาข้ามอีกเส้นหนึ่งครับ ความลอดความครับ นี่ครับเฮาสิ มาเส้นสุดท้ายแล้วครับบัดนี้มาจอดกันแล้ว ก็เป็นว่าสำเร็จครับปอกสี่ครับ นี่ครับดึงออกมาครับเส้นใต้นี่ครับ ลอดครับ ลอด เส้นนี้ครับ แล้วก็มาความเส้นกลางๆนี่ครับ แล้วเรามาลอดลงซึ่ง กับเส้น ที่มัน เป็นตัวเริ่มต้นนี่ครับนี่ครับ เรามาจอดกับเส้นนี้แล้วครับ เป็นว่าสำเร็จครับปอกสี่ ดึงมาครับ ดึงมาจอดกันก่อน นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับปอกสี่ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ตัดออกครับ ส่วนมันที่มันยังเหลือยาวๆนี่ครับ หรือสิต่อเป็นปอกเจ็ดก็ได้ด้วยครับสำหรับปอกสี่นี่ครับ คลิปหน้า สิมาพาเห็ดปอกเจ็ดครับ ต่อจากปอกสี่นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สิเฮ็ดปอกสี่ซะก่อนครับกับปอกห้าให้เบิ่งครับ นี่สิได้ลักษณะนี้ครับ มันสิสานกันอยู่แบบนี้ครับปอกสี่ นี่ครับ ถือว่าแล้วแล้วเด้อครับนี่ นี่ครับ มันสิเป็นลายแนวนี้ครับ เดี๋ยวสิตัดออกครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัดออกแล้วก็เฮาก็เสื่องสนไว้ครับ ธรรมดาสิเอาหวายสานครับ พอดีผมบ่มีหวายครับ ก็เลยเอาสายหัดของมาสานให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เอาไป รัดปอกมีดปอกผ้าครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับปอกสี่ของเราครับ อย่างดีครับพี่น้อง เรียบร้อย นี่ มาครับ ต่อไป สิมาเริ่มสานปอกห้าครับบัดนี้ เราก็เตรียม สายรัดของไว้ครับ พันให้มันฮอดห้ารอบครับ ความยาวของมัน หรือเผื่อไว้ก็ดีครับ เราสิเฮ็ดปอกอิหยังก็ พันใส่อันนั้นให้มันรอบฮอดห้ารอบครับ นี่ครับเผื่อผมเฮ็ดตัวอย่างสิพันใส่มือเอาเด้อครับ นี่ครับ ปอกห้า นี่ครับ เบิ่งไว้ แล้วเราก็สิ สอดครับ ลอดมานี่ครับ นี่ครับ เอาเส้น ทางซ้ายลอดมาเส้นทางขวาครับ แล้วเราก็ตามเส้นนี้ครับ มันสอดลอดลงครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ เอาเส้นนี้ สอดคืนมาทางซ้ายครับ แล้วเราก็เอาเส้นนี้ สอดตามครับ นี่ครับ ข้ามเส้นข้างขวาลอดเส้นข้างซ้ายครับ ความเส้นข้างขวาลอดเส้นข้างซ้าย อ่า แนวนี้แหละ นี่ครับ จะได้แบบนี้ นี่ครับ เอาเส้นข้างซ้ายมาลอดมาเส้นข้างขวา แล้วเราก็เอาตามด้วยเส้นนี้ครับ ความมาครับ ความมาลอดนี่ครับ นี่ครับสิได้ลักษณะนี้ครับ ผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่เอามาลอดแบบนี้ครับ ถักช้าที่สุดเลยเด้ครับนี่ จากนั้นนะครับเราเอามาลอดตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นว่าจอดกันครับนี่ กับเส้นแรกนี่ครับมันสิเป็นปลอกสามครับตอนนี้ เดี๋ยวเราสิสานปลอกห้าเด้อครับ ถ้าสานปลอกสามมันสิเสร็จสมบูรณ์ส่ำนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวสานปลอกห้าครับบัดนี้ จากนั้นนะครับ เอาเส้นนี้ครับ ข้ามสองเส้นครับมาลอดตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นเนี่ยเส้นกากบากนี่ครับ เอามาลอดตรงนี้ครับ มันจะได้แบบนี้ซ้ายมาขวาครับบัดนี้ ขวาไปซ้ายครับ นี่ครับเห็นบ่ข้ามสองลอดหนึ่งครับ นี่ครับตรงข้ามกับมองกากบากนะครับ นี่ครับสอดลงนี่นี่เป็นข้ามสองลอดหนึ่งครับจากซ้ายมาขวาครับบัดนี้ เมื่อกี้จากขวามาซ้ายแล้วครับนี่ครับข้ามสองลอดหนึ่งไปเรื่อยๆครับไปจนจอดกับตัวที่เราสานที่แรกหมดเลยครับ นี่สิได้ลักษณะนี้ครับแล้วเราก็สอดจากขวาไปซ้ายครับ ความสองลอดหนึ่งครับ นี่สิได้แบบนี้ตัวนี้ก็ความสองลอดหนึ่งครับมันสิมาลงมองกับเส้นนี้ขึ้นพอดีครับนี่ครับงานกับเส้นตัวแรกนี่ครับมันสิมาลงช่องเดียวกันครับนี่สี่รอบแล้วได้ครับนี่รอบสุดท้ายครับบัดนี้นี่ครับเราก็งะออกครับนี่เส้นมันอยู่กลางๆนี่ครับเรามาลอดลงตรงกลางเลยครับนี่ครับเราเอาปลายตัวนี้มาลอดลงตรงกลางเลยครับมันสิเป็นขามสองลอดสองครับบัดนี้ สอดขวาไปซ้ายครับทีแรก ครับ นี่บัดนี้สอดซ้ายมาขวาครับ เฮาก็ง้างออกครับ งะออกนี่ครับมันสิเป็นแนวนี้ เอามาสอดลงหูกลางนี่เลยครับ ข้ามสองลอดสองครับ นี่ครับ นี่มันสิเป็นนี่ครับ งะออกครับ มันมีหูอยู่ทางกลางครับ ข้ามสองลอดสองครับ สับไปสับมาครับจากขวาไปซ้ายแล้วจากซ้ายไปขวาครับ สอดลงหูกลางเลยครับ ข้ามสองลอดสองไปจนครบจนจอดกันครับ นี่ครับ เราก็มา จอดเส้นสุดท้ายแล้วครับเอามาสอดลงหูเดียวกันครับ นี่ครับ สอดลงกลางมันจะเป็นหูเดียวกันครับ เงื่อนตัวแรกครับนี่ กับเส้นนี้ครับ นี่ครับมันสิมา สอดสวนกันไปในนี้เลยครับ นี่ครับเสร็จสิ้นสำนี้ครับสำหรับปอกหาครับผม นี่ครับ ส่วนมากเขาเจ้าเอาไปรัดปอกมีดปอกผ้านะครับ สำหรับปอกหา ตัดออกครับ แล้วก็เสื่องสนไว้ครับโอ้ยตัดสั้นโพดอันนี้ ข้างนี้ก็ตัดออกครับ นี่ครับ มันอยากลีนออกครับตัดสั้นโพด มันสอดเสื่องสนไว้ เสร็จเรียบร้อยครับ ปอกสี่กับปอกห้าครับ นี่ครับปอกสี่นี่ปอกห้าครับ เสร็จสิ้นครับปอกสี่กับปอกห้าเฮา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่มาแนะนำ วิธีการสานปอกสี่กับสานปอกห้าครับ เพื่อเอาไว้รัดปอกมีดปอกผ้านะครับ นี่ครับสำหรับคลิปต่อไปก็สิเป็นสาน ปอกเจ็ด หรือว่าปอกเก้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำด้วยครับไปครับ